อยากทราบว่าต้องใช้ข้าวแบบไหนครับถึงเป็นเม็ดสวยๆผมหุงแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยครับขอคำแนะนำด้วยครับอ๋อถ้าต้องการเม็ดสวยนะครับอันดับแรกตอนเราไปซื้อข้าวนะครับวิธีการคือเราต้องเลือกดูข้าวคือข้าวเนี่ยส่วนใหญ่ให้มันเป็นเต็มเมล็ดเม็ดหักน้อยเม็ดเต็มเมล็ดก็คือเป็นเม็ดที่มันดูเต็มๆอะครับแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้คือเต็มเมล็ดเยอะแล้วก็พวกเมล็ดหักน้อยๆนะครับพอเราหุงแล้วเนี่ยข้าวมันก็จะเป็นเมล็ดสวยอันนี้หัวข้อแรกแล้วเขาบอกว่าผมหุงแล้วเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะเนี่ยมันเกิดจาก2อย่างนะครับคือเรื่องน้ำกับเรื่องตัวข้าวเองคือน้ำเนี่ยถ้ามันเละเราอาจจะใส่น้ำมากไปนะครับแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าข้าวของเราเป็นข้าวอะไรนะครับเป็นข้าวหอมมะลิเก่าหรือเป็นข้าวหอมมะลิใหม่ถ้าเราเลือกที่จะกินหอมมะลิใหม่การใส่น้ำก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าใส่น้ำมากไปเนี่ยมันก็จะเละเพราะว่ามันมียางข้าวอยู่มันเป็นข้าวหอมมะลิใหม่นะครับแต่ว่าอยากหุงง่ายเลยไม่ได้อยากกินข้าวหอมมะลิใหม่หรอกแต่อยากหุงง่ายไม่อยากให้มันเละเลยก็ต้องเลือกซื้อข้าวหอมมะลิเก่านะครับเพราะว่าตัวหอมมะลิเก่าเนี่ยเขาจะถูกเก็บรักษามาประมาณ1ปีข้าวมันก็จะมีการเซตตัวมีการดูดซับน้ำได้ดีมากขึ้นหุงแล้วมันขึ้นหม้อมันฟูขึ้นหม้อเราได้ปริมาณที่มากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะแก้ปัญหานี้ได้แล้วถ้าใครสนใจนะครับอยากซื้อข้าวหอมมะลิดีๆนะครับเต็มเมล็ดหุงแล้วเมล็ดสวยแล้วไม่เละเนี่ยผมแนะนำก็เป็นข้าวหอมมะลิเก่าของเรานะครับก็มีอยู่ในตะกร้าเลยนะครับเป็นถุงสีแดงรับประกันเลยว่าหุงง่ายนะครับหุงแล้วไม่เละไม่แฉะแล้วก็ฟูขึ้นหม้อแน่นอนหอมนุ่มด้วยนะครับเป็นพืชของจังหวัดอำนาจเจริญใครยังไม่ลองดูอยากให้ลองดูแล้วกันครับ